ออกไปทำธุรกิจแล้วเจ๊งเนี่ยแล้วกลับไปสมัครงานเนี่ยแม่งไม่ใช่เรื่องน่าอายนะเว้ยตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ทำธุรกิจเล็กๆของตัวเองนะปรากฏว่าแม่งไปไม่รอดเว้ยด้วยตอนนั้นนะความรู้ความสามารถอะไรอย่างเงี้ยไม่มีจนไปเจออาเฮียหรือเจ้านายเก่าเนี่ยเนาะคนล่าสุดคนเดียวของพี่เนี่ยกูแม่งกลายเป็นแบบกลับไปเรียนมหาลัยอีกครั้งนึงอะแต่แม่งเป็นแบบชีวิตจริงเว้ยเขาบอกว่าธุรกิจนะที่ที่จะสอนให้คุณเนี่ยเก่งธุรกิจที่สุดอะคือสนามจริงเท่านั้นแล้วแม่งโคตรจริงพอกูไปเป็นมือขวาของเฮียนะแม่งกูได้เรียนรู้หลายอย่างไอ้มุมนี้ที่กูเคยแค่แบบทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอคนที่เขาเก่งแล้วเขาลึกอะเขาสามารถบอกได้ว่าที่เขาทำแบบเนี้ยเพราะอะไรมันมีเหตุผลมันมี hidden agenda อยู่โอ้โหกูแม่งตาสว่างเลยได้มุมมองแถมได้เงินด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีสักกี่ที่ที่แบบมึงทำผิดพลาดมึงได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วเขาจ่ายเงินเดือนมึงอะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามึงทำธุรกิจไม่รอดในตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตมึงจะไม่รอดมึงแค่กลับไปเก็บเลเวลใหม่ให้ตัวเองเก่งขึ้นแล้วกลับไปเริ่มธุรกิจใหม่ได้หลังจากนั้นอีก3ปี5ปีแล้วแต่ว่ามึงอะตั้งเป้ายังไงกับชีวิตเนาะใครเคยลาออกจากธุรกิจของตัวเองเพื่อไปทำงานประจำลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าไปเจออะไรมาบ้างประมาณนี้จ้ะ